สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับ ต้องสวัสดีต้องบอกว่าสวัสดีอีกรอบนะ เพราะสวัสดีไปตอนตีห้ากว่าแล้ว ตั้งแต่แมนยูจบอะครับ ก็ มาเจอกับผมเลยฮะ เกาะขอบโต๊ะวิเคราะห์บอลครับ เป็นยังไงกันบ้างค่ำคืนที่ผ่านมา บอกไม่สดชื่นไม่ได้แล้วฮะ โอ้โห สดชื่นสุดๆครับ ถึงแม้ว่าจะหลับไปหนึ่งตัวฮะ คู่ของเอ่อนิวคาสเซิลฮะ แม้แต่เรายังไปออกอ่าแต่คู่นี้แอดไปให้ให้ไปสูงฮะบอกว่าให้ไปสูงมันยิงสูงกันแน่แล้วก็สูงจริงฮะฟอเรสสามารถบุกมาชนะนิวคาสเซิลสามหนึ่งแต่ว่าในสกอร์สูงอ่ะเรากล่าวว่านิวคาสเซิลจะชนะสองหนึ่ง สามหนึ่งแต่การเป็นฟอเรสนะฮะที่ชนะไปแล้วก็อีกหนึ่งคู่ลิเวอร์พูลครับแม่มายิงลูกที่สอง เกือบจะบาปเราเกือบหยุดหายใจกันไปแล้วครับก็ถือว่าได้สดชื่นไปอีกคู่หนึ่งโดยเฉพาะแมนยูอีกหนึ่งคู่ที่เต็มจริงครับคู่นี้ใครที่ตามแอดตอนไลฟ์สด คอมเมนต์มาหน่อยฮะคุยกันหน่อยครับว่าเมื่อคืนสดชื่นแค่ไหนครับ เราไปเสมอก่อนเล่นบอกว่าไปอยู่อ่านี่อ่าเสมอแมนยูครับไว้แล้วก็ไปขึ้นสูงไว้ตอนตอนก่อนโดนยิงยังไม่ให้ขึ้นสูงนะฮะอ่าพอโดนยิงหนึ่งวิลล่านำหนึ่งศูนย์ปุ๊บแอดบอกไปเลย ขึ้นสูงไปเลยสามจุดห้า สองอ่าสองลูกครึ่งควบสามถึงสามจุดห้าได้เลยใส่ไปเลยครับแล้วก็พี่มีพี่คนหนึ่งที่เขาใส่สามจุดห้าเต็มนะน้ำล้นล้นแล้วก็ พอเริ่มครึ่งพอโดนสองศูนย์ปุ๊บพอจบครึ่งแรกจะเริ่มครึ่งหลัง เราไปกดพลิกชนะกันอีกนะฮะ แปดจุดเจ็ด หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอ่ะถ้าใครกดอยู่กับแอดหน้าช่องคอมเมนต์มาคุยหน่อยว่าเท่าไหร่แอดจำไม่ได้แต่ รู้สึกว่าจะ แอดจะวางไปพันหนึ่งมันจะได้มาแปดพันนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะมันแปดจุดเจ็ดหักไปพันหนึ่งเจ็ดพันแปดพันทั้งทุนน่าประมาณนั้นแหละฮะแอดจำแอดก็ มัน อ่าพอมันตัดบินรวมกันแล้วไม่รู้ว่ายอดแมนยูเท่าไหร่ก็ ยินดีกับสมาชิกด้วยฮะที่ได้สดชื่นกันไปก็ อ่า Boxing Day นัดแรกก็ หวานเจี๊ยบกันแล้วก็ยินดีนะครับแล้ววันนี้ก็เหมือนเดิมครับแอดก็จัดมาเน้นๆสามคู่แต่วันนี้เป็น พรีเมียร์ลีกเลยล้วนๆเลยสามตัวเลยที่เตะกันวันนี้ฮะก็มาเริ่มเลยดีกว่าครับคู่แรกครับเป็น เอ่อ ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไกลๆได้นะเชลซีครับจะเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซครับเตะกันในเวลาตีสองครึ่งฮะคู่นี้ต้องบอกว่าเชลซีฟอร์มก็ กระท่อนกระแท่นนะแพ้ชนะเสมอสับๆกันไปครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนัดที่แล้วบุกไปแพ้วูฟแฮมตันเฉยเลยหนึ่งสองครับส่วนคริสตัลพาเลซครับก็ ส่งเขาเหมือนเดิมนะฮะแพ้ยากก็จริงทีมนี้แต่มันก็ชนะยากเช่นกันครับก็ห้านัดหลังสุดก็ชนะสองครับเสมอเออขออภัยฮะ เสมอสามครับแล้วก็แพ้ไปสอง สองนัดหลังสุดไม่แพ้นะแต่ก็เสมอแต่เสมอทีมใหญ่นะฮะเสมอไบรตันแล้วก็เสมอแมนซิตี้ คู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มพอๆกันครับ ฟอร์มเอาพอๆก็พอกันฮะแต่ว่าถ้าจะเอาเชลซีก็ทีเด็ดทีขาดค่อนข้างดีกว่าครับถือว่า อ่า ถือว่า โปเชติโน่ก็ทำทีมนะแต่บางนัดแกว่งก็แกว่งไปแล้วฟอร์มมันยังไม่คงที่คงทางเท่าไหร่สำหรับเชลซีฮะนัดไหนจะดีก็ดีใจหายนัดไหนจะแกว่งก็แกว่งไปเลยครับและนัดนี้มาเจอทีมที่เล่นเหนียวเหนียวอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยเชลซีต้องการหนึ่งลูกนะฮะค่ำคืนนี้ต้องการหนึ่งลูกถึงจะได้ยิ้มมุมปากเล็กๆแต่ก็ว่าถ้าเอาจริงๆนะฮะเชลซีต้องเอาแล้วนัดนี้ฮะเพราะ Boxing Day มันถือว่าเน้นสุดๆนะฮะสามนัดเนี่ยก่อนปีใหม่เนี่ย ช่วงรอยต่อปีใหม่เนี่ยถือว่า เชลซีต้องเอาต้องมาครับ <coughs> แล้วก็น่าจะเปิดหน้าแรกกัน <coughs> ขออภัยฮะมันๆนะฮะคู่นี้ฮะ แอดให้มองคู่นี้แอดให้มองไปที่สกอร์สูงฮะมองจากที่สูงลงมาครับ สองจุดห้า มาแน่ครับสำหรับคู่นี้ สองจุดห้าถึงสองจุดสาม ถ้าไม่มีเฉือน หนึ่งหนึ่ง มันจะมันมันจะไม่มีเสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือเฉือน หนึ่งศูนย์ ครับเชื่อผม สำหรับเชลซีเพราะกองหลังของทั้งคู่มันก็หลวมพอกันแล้วก็จังหวะ ลูกเซตพีของคริสตัลพาเลซก็โอเคอยู่นะฮะลูกฉับฉวยของเขาแล้วก็เชลซีก็มีทีเด็ดที่ขางเขาเหมือนกันครับแอดว่าคู่นี้ <coughs> จบที่ สองสอง ครับน่าจะมี สองสอง หรืออาจจะเชลซีอาจชนะ สามหนึ่ง สองหนึ่ง ประมาณนี้ครับคู่แรกไปสูงครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นอ่า ไอ้พึ่งน้อยครับเบรนฟอร์ดจะเปิดบ้านรับวูฟแฮมตันครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลาตีสองครึ่งครับ คู่นี้ต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดของ เอ่อเบรนฟอร์ดไม่ค่อยดีนะฮะเก็บชัยได้แค่นัดเดียวครับเลขสี่นัดแพ้รวดโดยสามนัดสุดอ่าสามนัดหลังสุดที่แพ้มา รวดเลยครับ ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ส่วนวูฟแฮมตันครับฟอร์มค่อยกระเตื้องขึ้นมาครับก็ ห้านัดหลังสุดก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนัดที่แล้วสามารถเปิดบ้านอัดเชลซีมาได้ สองหนึ่ง ครับคู่นี้ต้องบอกว่าวูฟเริ่มฟอร์มเริ่มกลับมาคงที่เข้าที่เข้าทางแล้วนะฮะนักเตะตัวหลัง ที่เริ่มเจ็บจากต้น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 ฤดูกาล เริ่มกลับมา เข้าสู่ทีมกันเกือบหมดแล้วครับก็ยังเหลือแค่ตัวหลักอย่างอ่าคริสตอฟอาเยอร์พวกนี้กองหลังคริสตอฟอาเยอร์อารอนฮิกกินพวกนี้ครับที่ยังเจ็บอยู่เป็นกองหลังส่วนตัวอื่นๆที่ อ่าเจ็บไปช่วงแรกๆตอนนี้ทยอยกลับมาหมดแล้วครับก็ถือว่ามีชีวิตชีวาขึ้นครับสำหรับเกมรุกของวูฟแฮมตันฮะ ก็ถือว่า น่าจะมาบี้กันสนุกแล้วค่ำคืนนี้ฮะเพราะวันนี้เบนฟอร์ดมาที่ครึ่งนึงนะฮะเบนฟอร์ดมาแบกมาที่ครึ่งนึงต้องการหนึ่งลูกเช่นกันแต่ คู่นี้เบนฟอร์ดฟอร์มช่วงหลังไม่ดีจริงๆครับไม่ดีเอามากๆครับ เอ่อเสียตัวหลักไปเยอะฮะ ต้องบอกว่า ยังไงก็ค่ำคืนนี้แอดขออิงที่วูฟไปก่อนครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นคู่สุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ครับ ก็ทอฟฟี่สีน้ำเงินครับเอเวอร์ตันครับจะเปิดกุยสันพาครับรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้แมนซิตี้ต้องชนะนะฮะเพราะทีมหลักๆเขาชนะหมดเมื่อคืนเนี่ยลิเวอร์พูล เอ่อแมนยูชนะไปแล้วเหลืออาร์เซนอลที่เตะพรุ่งนี้นะ ลิเวอร์พูลชนะไปแล้วมีแค่วิลล่าที่แพ้อาร์เซนอลกับสเปอร์จะเตะพรุ่งนี้แมนอ่าซิตี้มีอยู่สามสิบสี่ตอนนี้ถ้าชนะจะกระโดดแซงสเปอร์มาอยู่ที่สี่นะต้องชนะแล้วฮะซิตี้เพราะกลับมาจากขับก่อนที่ไปฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนี่ฟอร์มค่อนข้างที่สะดุดไปนิดนึงฮะ ก็ ต้องบอกว่าห้านัดล่าสุดซิตี้ดีกว่าครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป สองสอง นะฮะส่วนเอเวอร์ตันห้านัดหลังสุดช่วงแรกดีฮะช่วงนี้รู้สึกจะ drop ลงไปก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สองนัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยฮะเสมอฟูลแลมแล้วก็แพ้สเปอร์ วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านสำหรับเอเวอร์ตันครับก็ ด้วยเกรดบอลนะแน่ๆครับด้วยเกรดบอลด้วยความฮึกเหิมตอนนี้ซิตี้มาดีกว่าอยู่แล้วครับเพิ่งไปคว้าแชมป์สโมสรโลกมาที่เอ่อซาอุครับ ก็น่าจะ ต้องการเพียงแค่ หนึ่งลูกเพื่อเสมอตัวนะฮะสำหรับซิตี้หนึ่งลูกเพื่อเสมอตัว สองลูกเต็ม คู่นี้ซิตี้มาแน่ๆหนึ่งลูกสำหรับเอเวอร์ตันไม่น่าจะเอาอยู่ครับสำหรับค่ำคืนนี้และก็เริ่ม เอเวอร์ตัน เริ่มมีปัญหาตัวผู้เล่นที่จะตัวหลักที่กลับมาเจ็บอีกแล้วนะฮะอย่างกองกลางอย่างอ่า อ่ากูเอเย่ครับที่เริ่มเจ็บที่เจ็บไปแล้ว แล้วก็จะมีตัวอื่นยังต้องรอเช็คฟิตอีก สองสาม ตัวสำหรับเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้ฮะส่วนแมนซิตี้ครับโอ้โหตัวเจ็บตัวไม่มีอะเควินเดอบรอยกลับมาแล้วนะฮะเควินเดอบรอยหายเจ็บกลับมาแล้วแต่ไม่รู้นัดนี้จะให้ลงเลยหรือเปล่านะฮะต้องรอดูการเช็คฟิตเปล่าไม่รู้ว่านัดนี้จะได้ลงเลยหรือเปล่าแต่หายเจ็บกลับมาได้อย่างแน่นอนแล้วครับถ้านัดนี้ไม่ลงนัดหน้าใครเจอเดือดร้อนครับสะดุ้งทั้งลีกฮะได้ข่าวว่าเควินเดอบรอยหายเจ็บมาแล้ว แต่ก็ไม่น่าจะเข็นลงในนัดนี้นะฮะสำหรับเควินเดอบรอยครับน่าจะถึงจะลงอาจจะเป็นตัวสำรองอ่ะแต่ไม่น่าจะ เป๊ปคงจะไม่ฝืนเท่าไหร่ครับน่าจะรอให้พร้อมกว่านี้ ก็คู่นี้ไม่คิดอะไรมากอิงแมนซิตี้ผมว่าสบายตัวครับมีลุ้นแค่สองมุมซิตี้อ่ะ เจ้ากับชนะเท่านั้นนี่ครับสำหรับซิตี้ค่ำคืนนี้สรุปสามตัวครับ เชลซีคริสตัลพาเลซมองจากที่สูงครับสองลูกครึ่งสองลูกครึ่งกับสามมีครับแล้วก็คู่เบรนท์ฟอร์ดกับวูฟแอดขออิงที่วูฟครับส่วนคู่สุดท้าย ขอพิงแมนซิตี้ไว้แล้วกัน ก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยครับกดติดตามไว้เวลาแอดขึ้นไลฟ์สดมันๆเนี่ย มันๆจริงๆนะฮะลองชมกันว่าแอดไม่ได้ตัดคลิปมาให้ชมนะแอดจะไปตัดลงในเพจไอ้ใน TikTok ไม่ค่อยได้ลงนะแล้วก็ฝากติดตามช่องเฟซเซเล็กกินเต็มหน่อยครับแล้วเพจสเต็ปทำเงินหน่อยครับ ไปติดตามกันได้เลยอยากรู้ยังไงหรือใครครับอยากคุยกับแอดเป็นการส่วนตัวอยากเข้ารับในโครงการตัวอื่นตัวนี้ตัววีตัวติดดาวหรือแนวโครงการสวยๆตัวอื่นครับก็แอดไลน์หน้าช่องเข้าไปในกลุ่มได้ครับเข้าไปในกลุ่มเข้าไปในไลน์แอดนั่นแหละฮะไปเจอแอดก่อนเลยคุยกันก่อน อยากได้ยังไงคุยยังไงเข้าเลยฮะและกลุ่มเราเข้าฟรีนะฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายแดงสิ้นครับโดยเฉพาะใครเป็นสายบอลสดอันนี้ต้องฝากไว้หน่อยครับไม่ค่อยอยากคุยเยอะนะ แต่ของเราไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนครับแอดไลน์หน้าช่องเข้าไป เข้าฟรีฮะขอย้ำอีกครั้ง และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้แอดไปก่อนแล้วฮะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยในค่ำคืนนี้สดชื่นสดชื่นครับสวัสดีครับ